สวัสดีครับ กลับจากทำงานก็มาดูงัว ร้อยยี่สิบกิโลไปกลับ จากบ้านไปที่ทำงาน ไปกลับทุกวันเลย งัวก็ขังในรั้วในไร่ให้พ่อมาช่วยดูครับ ตอนเช้าเราก็ให้อาหารก่อน ตอนเย็นเราถ้ากลับมาไม่มืดไม่เย็นเราก็กลับมาเลี้ยงแป๊บหนึ่งนะพัดพอกลับบ้านไปครับ ใจรักครับ เลี้ยงไปนะครับฝากกดติดตาม กดถูกใจให้กับวัวคอกเล็กแห่งบ้านหนองขาวครับวัวพันธุ์พื้นเมืองไทย พันธุ์พื้นเมืองไทย สายพันธุ์วัวลาน ไส้เลือตะปูเมืองกาญ ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ